สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับนับมือโก้ไปหนาเงินสิใส่ก็แฮงหลายครับ
เอาไปหาหน่อยค่ะยาย
แค่มาหาก็พอแล้ว
โอ้โหเพิ่นลงจากเตยล่าแล้ว
แต่พรุ่งนี้ทุเรียนอดค่ะงด
ไม่ได้
จะได้กินอีกทีก็คือวันที่ 1
ไม่เป็นไรค่ะคืนนี้เราไปกินตีน้อยกัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่
โอ้มีโปรแกรมไปตีหน่อยอีกแล้วบัดนี้
ว่าคือจะกินทุเรียนติดกันไม่ได้ลูก
20 21 21
มันจะ
หอมหอนไหน
มันจะร้อนใน
เดี๋ยวพี่การบอก
วันนี้สิ้นเดือนก็กินวันที่
แล้วปากมันจะเป็นแผล
โอเคค่ะ
ไม่ เอาไปอุ่นนะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปกินตีน้อย อะไรอย่างงั้น
พี่จอยตอนนี้นี่เขามีหลายตัวเลือกทั้งตีน้อยทั้งหมูกระทะทั้งกุ้งเผา
แล้วก็ไปทะเลด้วยนะวันนั้นเราไปทะเลด้วยนะจะกินนั่งกินกุ้งเผาแบบ
ก็
น้อยเก็บรองเท้าไปลูก พี่แดงต้องเอาแม่แหม่มนี่พี่
แม่ไปด้วยไหม พ่อไปด้วยไหม
ว่ารองเท้าคนแม่รองเท้าคนหน่อยแม่
ว่าพ่อต้องเห็นงาน
เราสูงๆว่ะ
ไม่ใส่ไปเลย
เดี๋ยว
โอเคค่ะ
กับตอกแตกอันนี้แต่เอาแต่
เป็นอย่างดีแล้วก็เช็ดหน้าให้เขาด้วย
เก็บของเบิดระบา
แม่แต่ง
แต่
เก็บของเบิดอะไรยัง
ไม่ได้กินเยอะไม่ได้
ดูแลตัวเองด้วย เช็ดหน้าอยากให้อาบน้ำนอนเป็น เอาลูกไม่ได้
แม่แม่เดินทางปลอดภัยนะ อันนี้โอ้ไปน้ำ
บอ เก็บไว้เดี๋ยว ให้แม่
คุณนะคะ
ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย
พี่หอมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
นี่ยังอย่าถิ่ม
เรียกดอกเป็นมุกค่ะ
ผู้ใดสิกินไม่ใช่กินไปเงียบ
คนเดียว
แฟนบอก เงียบเงียบกินอะไรกันมัน คุณอยู่ข้างรถต้นพูด
รอบหน้าเด็กออก
พี่ออสไม่คิดถึงหนูบ้างเหรอ
ทำไมต้องออกสื่อด้วย
เดี๋ยวเขาบอกว่าหาหนู
ไม่ออกสื่อหาแล้วหลายพี่น้องนี่เด้ มันร้อย
ไม่ออกสื่อครับ มันยังไม่ออกสื่อครับ
เดี๋ยวเสื้อตัวนี้มาจากไหนเดี๋ยวเสื้อตัวนี้มาจากไหน
โอ้ยเหม็นเลย
โอ้ยก็เหม็นแม่
ไม่ออกสื่อครับ ไม่ออกสื่อ
ผู้ใดตามหาพญาออดดีเด้เราอยู่ดีเด้
ไม่ออกสื่อครับไม่ใช่
บอค่ะแล้วพวกน้ำหนูเลยเดี๋ยวแล้วพวกมาหาหนูจังหมู
ไม่ออกสื่อครับ
ยังไม่ว่าง
เป็นไรพี่ออส
ยังไม่ว่าง
ไม่ออกสื่อ
โอ๊ยเราไม่เราเป็นคนที่ตรงๆไง
ไม่ออกสื่อ
เนี่ย
ไปกินตีน้อยกันไหม
ได้วิชามาจากกันเยอะมันติดกัน
ไปคิดตีน้อย
วิชามาจากกันเยอะติดกัน
ตีน้อยตีน้อย
เราต้องตรง
สิเป็นอย่างไร
ไม่ออกสื่อ
มาไปกินข้าวกันไปพี่ออสตีน้อย
น้องๆง่วงนอน
ไปไหนนะ
ไปนอนคอนโดครับ ไม่ออกสื่อครับ
มีเด็กด้วยเหรอ
ยอดค่ะ
ไม่ออกสื่อ
ไม่หมดแล้วหนูเลยดิ
เขาไปยอดเขาเลย
ขี้ตัว
เมาเมา
ช่วงนี้
บ๊ายบาย
แอบแซบ แอบแซบ
เฮ้ยหลานเราเท่ากันไหน
อันนี้นี่นี่แมบอยู่นี่
เดี๋ยว แม่ไปขึ้นรถ
ไปไหนค่ะ
ไปขึ้นรถ
แม่ขึ้นรถก่อนค่ะ
ฮะ
ขึ้นรถก่อนค่ะ
คุณรถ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 ด่วนคุณ รถที่แบงค์
หนึ่งทีหนึ่ง
ลงรถกันแล้วบัดนี้
ว่าจะเกี่ยงแม่แล้ว
เออ
แม่รถดูนะเนี่ยอยุธยาเนี่ย
แม่คือจำได้
รถเท่าขั้นใหม่
โอ้ยบ่ล่างจักศาสตร์
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว
รถพี่นิ้ววันนี้ค่ะ
คือของคนนำใหม่เนี่ย
รถนี้มีกินทุเรียนอีกไหมวันนั้นมีกินทุเรียนนะที่บางซื่อ
ดามีแม่เนี่ยลูก
อ่ะแม่หนูเปิดแล้ว
เปิดดากรถไม่เป็นเปิดดากคน
เพียงมีรายการแถม
ไม่ได้นะเพราะว่าเรียนมา
ครับระวังมาส่งครับแพงครับ <laughs> เกิดเหตุการณ์หยังเนาะพี่น้องครับรถตำรวจ น่าจะทะเลาะวิวาทนะครับ น่าจะทะเลาะวิวาทครับพี่น้อง
ไปไม่ได้พี่ โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคครับเก็บ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ไปกลับไปครับพี่ เอาไปเคลียร์ข้างหลังก่อน
แต่บ่มีหยังล่ะพี่น้อง เอาส่งอีหลาต่อโอ้ยมันจะไปตีนตีตีเล็กกว่าครับเพื่อน
เขาอ้อนพ่อไปอีกแล้วพี่แบงค์พ่อบอกหาอยู่นะพ่อบอก
เอิญอายกับพ่อ
ทะเลาะวิวาทนิดหน่อยครับ
เอิญพ่อนี่เฒ่าเลยเลยนี่
ก็แก่แล้วนะ
ตำรวจมาสั่งปิด
แม่สวัสดีครับครับแม่เดินทางปลอดภัยครับแม่
เดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ
เช่นกันค่ะ
กินเพื่อนะเด้อ
หลายกินเพื่อเด้อ
รถนู่นให้ได้ด้วย
กินเพื่อเด้อ
ตอนนี้ไอ้รถแล้วจาก79เป็น81แล้ว
ไปกินตีหน่อยเพื่อเด้อกินตีเพื่อเด้อ
ขึ้นรถจ้ะ
ไปแม่ตี
มันจะไปกินตีนะครับจักตีมันเป็นแนวใดเด้อผมก็บ่จักเด้อ
พ่อขึ้นพ่อ
พ่อพญาวรัญญาพร
เหนื่อยมาก
อุ้ยน้องตั้งแต่เล็กที่เมืองบูก็หนูพอ
เห็นน้องน้ำโจก แม่มัน แม่จอยเพิ่น
ป๊าดบอกให้ออกปิกอัพออกปิกอัพดูที่ดักของในรถก่อน ป๊าดมีทั้งไอ้กระติกน้ำร้อน
ก่อนวันแม่นะ
ตอนนี้
150
ขอคลิป8 นาทีรีวิวในรถนะคะ ตั้งแต่หน้าหม้อรถนะคะ ขอคลิปหนึ่งคลิปนะคะ
ไม่
ฟุกฟุก
ฟุกฟุกฟุก
ฟุกเอาไม้ไปขึ้นพ่อแหลมให้แม่ในอยเด้อลูก
ขึ้นแล้ว
โอเคจังได้ยืมแล้วไม่
ไปเดินทางปลอดภัยครับ เจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยว
ขอลองอาบน้ำ
เด็กที่ออ
จ้าจ้าโอเคค่ะ
สิ
ลูกเคยไปแล้วไปสตาร์ทรถแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อาบน้ำนะเข้าห้องแม่ติ๋มนะ อาบน้ำนะ
ยังพาไปพ่อแล้วนอนเลย
จะไม่อาบน้ำสองคนสองคนนั้นอาบน้ำอันนี้ไม่อาบน้ำ
ไปเจอห้องแอร์แล้วก็สิ อันนี้เลยเที่ย อ้าวไปเดินทางโอ้โอ้โทษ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  ครับผมสวัสดีครับผม
ไปแล้วฟุกพี่จอยไปแล้ว
ครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับส่งน้องฮักแพงครับ มาเจอ เหตุการณ์ครับ วิวาททะเลาะกันนิดน้อยครับกับเจ้าหน้าที่ครับโอเคครับ สวัสดีทุก ทุกคนด้วยครับเด้อสวัสดีที่ชมคลิปป๋าโก้ครับวันนี้ครับ มาถ่ายตอนเด็กๆกับพี่น้องครับ สวัสดีครับ